สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง Google Docs หรือ Google เอกสารนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้าบัญชี Google Account นะครับ เมื่อทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีจุดเก้าจุดอยู่ด้านบนมุมบนขวานะครับ คลิกไปที่จุดเก้าจุดนะครับ เลือกไปที่ Google Drive วิธีการสร้าง Google เอกสารนะครับ ที่มุมบนซ้ายจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ คลิกที่ปุ่มเครื่องหมายบวก เลือกไปที่โลโก้สีฟ้านะครับ Google เอกสาร ในวิดีโอนี้เราจะทำเรื่องวิชาโครงสร้างของโลกนะครับ ใบงานที่หนึ่งโครงสร้างของโลกนะครับ ตัว Google เอกสารนะครับ มีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ในการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ คลิกไปที่เครื่องมือ เลือกไปที่พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ผมต้องการที่จะพิมพ์หัวข้อนะครับ พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ คลิกไป มันจะเกิดไอคอนด้านซ้ายมือขึ้นมานะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ใบงานที่หนึ่ง เรื่องโครงสร้างของโลก เราก็คลิกไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อหยุดมันนะครับ ที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็ลบทิ้งไป แล้วก็กระบาดปิดไกไปนะครับ เลิกใช้ ต่อไปนะครับ วิชานี้นะครับ เราต้องการที่จะให้เพื่อนหรือทีมงานของเรานะครับ เข้ามาช่วยทำงานอันนี้ด้วยนะครับ เราคลิกไปที่ปุ่มแชร์ด้านขวาสีน้ำเงินนะครับ ใส่อีเมลของเพื่อนเราลงไปนะครับ ในกรณีของการแชร์นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ขั้นตอนนะครับ รูปโลโก้ที่เป็นรูปดินสอนะครับ คือเราต้องการให้เพื่อนเราเนี่ยเข้ามาแก้ไขเอกสารฉบับนี้กับเราได้เลยนะครับ แต่ในกรณีของการแชร์มีด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับ มีแสดงความคิดเห็นได้ดูได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการแชร์นะครับ แต่ครั้งนี้ให้เขาเข้ามาแก้ไขได้นะครับ แล้วก็กดส่งไป ระหว่างรอเพื่อนเรานะครับ เราก็จะทำงานต่อไปนะครับ เราต้องการหาข้อมูลเรื่องโครงสร้างของโลกนะครับ เราสามารถสำรวจได้จาก โลกออนไลน์นะครับ คลิกไปที่เครื่องมือนะครับ เลือกไปที่คำว่าสำรวจนะครับ เราไม่ต้องเปิดแท็บใหม่นะครับ ไปเปิดค้นหาในหน้าจออื่นนะครับ มาแล้วนะครับ เพื่อนของเรานะครับ เป็นไอคอนสีฟ้านะครับ ในตอนนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป หาเรื่อง โครงสร้าง ของโลก นะครับ เรามาแล้วนะครับ เราก็สวัสดีเพื่อนเราสักนิดนึงนะครับ นะครับ เราสามารถคลิกไปที่ รูปคนด้านบนขวาที่เป็นจุดๆๆนะครับ เราก็สามารถแชทกันคุยกันระหว่างการทำงานร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวจะสร้าง ตาราง ให้คุณ ช่วย ใส่ ข้อมูล นะครับ โอเคนะครับเราก็สร้างตารางนะครับ คลิกไปที่ปุ่มแทรกนะครับ สร้างตารางขึ้นมานะครับ ก็ เรื่อง โครงสร้าง ภายใน โลกนะครับนี้ให้ คุณจารุณี เป็นผู้ดูแลนะครับเราก็ใส่คอมเมนต์ไปให้เขาสักหน่อยนะครับเกิดเขาไม่ได้เข้ามาในเวลาเดียวกัน แต่ในที่นี้เขาเข้ามาในในเวลาเดียวกันนะครับ ไปนะครับผมก็ไปหาข้อมูลเรื่องโครงสร้างของโลกนะครับ แล้วก็ให้คุณจารุณีเนี่ย ช่วยดูแลในส่วนของตารางนะครับ คลิกไปที่คำว่าเว็บนะครับ เราก็ดู ว่าเว็บไหนที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องโครงสร้างของโลกนะครับดูคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ดูน่าสนใจนะครับ เราก็คลิกลิงก์ออกไปนะครับ ตัว Google เอกสารนะครับ ก็จะเปิดแท็บใหม่ให้เรานะครับ เข้าไปดูนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ โอเคชอบเนื้อหานะตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ copy ไปวางในเอกสารของเรานะครับ กลับไปที่เอกสารของเรา Copy มานะครับ ก็ปรับฟอนต์ ปรับสีมันซะหน่อยหนึ่งนะครับ ฟอนต์นะครับเป็นคอมิกนะครับ ปรับสี นะครับคุณจารุณีเขาก็พิมพ์อยู่นะครับ ด้วยความสนุกสนานนะครับ ตรงนี้เราสามารถ เข้ามาร่วมทำงานพร้อมกันได้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับสำหรับ Google เอกสารนะครับ คุยกันแชทกันไม่ต้องทำงานในเวลาเดียวกันก็ได้นะครับสามารถคอมเมนต์ฝากข้อความกันไว้ได้นะครับ ผมอยากจะไปหารูปมาเพิ่มเติมนะครับเอารูปโลกมาใส่สักนิดนึงนะครับ ที่ลืมไม่ได้นะครับเมื่อเราอ่ะดึงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ไหนก็แล้วแต่เราสมควรที่จะอ้างอิงนะครับให้เครดิตเขานะครับ เว็บไซต์นี้นะครับที่ผมเอามานะครับให้คลิกไปที่ quote คำพูดนะครับคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับจะมี reference เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ footer ด้านล่างนะครับว่า ข้อความข้อมูลเหล่านี้ผมดึงมาจากเว็บไซต์ไหนนะครับ ต่อมานะครับผมต้องการที่จะใส่รูปเข้ามาในเว็บไซต์เอ่อในเอกสารของผมนะครับผมคลิกไปรูปโลกนะครับ เลือกมารูปที่ชื่นชอบสักหนึ่งรูปนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ คลิกไปที่ปุ่มแทรก ในเรื่องของรูปก็เช่นกันนะครับเมื่อเราสำรวจและดึงรูปออกมานะครับ รูปก็จะมี reference ของสถานที่หรือเว็บไซต์ที่เราดึงรูปมาใช้นะครับนะครับ ย่อรูปนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษของเรา แล้วในตัว Google เอกสารนะครับเราสามารถเปิดจากมือถือมาดูได้นะครับเพียงแค่เราลงแอปพลิเคชัน Google Drive ไว้ในมือถือของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับหน้าจอมือถือของผมนะครับ นะครับ ไปที่ เปิดขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ Google Drive นะครับ นี่นะครับ คือเอกสารที่เราทำกันนะครับนี่นะครับมีคุณจารุณีนะครับตอบกลับความคิดเห็นไว้ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เราต้องการดูเอกสารนะครับในมือถือของเราเราก็สามารถดูได้ทุกเมื่อนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Google เอกสารก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ